ตีแล้วกอ ถอดกางเกงรอได้เลย
แจ๋ว
ทำไมมันล่ะ
โอ้โหกลับบ้านดีกว่าเฮ้ย
ขึ้นข้างหน้านะ ชายปากบุ้งอ่ะ
ได้ไม่เม็ดนะ
ฮะ
มีเม็ด
มีไง
ปลาแล้วพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เริ่มแดกแล้วความสูงออกต่ำแล้วต่ำออกสูงเนี่ยเริ่มแดกแล้วล่ะ
ไหนละเม็ดอะ วิ่งแล้วครับ ไหนละเม็ดอะ สายวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้วครับ วิ่งไปไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเม็ดล่ะ ปลาหมอไง
เฮ้ยต้องเล่นขี่นี่ไม่ได้ถ่าย พี่อะ
เอาเครื่องมาเวียดนามอยู่
อ้าว อะไรอ่ะ เม็ดก็ไม่มี
วิ่งมา
หมอหมอนะตึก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 นะ โอ้ยปลาช่อน โอ้ยปลาหมอ โอ้
เหี้ยเอ้ย เนี่ยตัวนี้
โอ้ย นี่ครับ โอ้โห มาไงครับนี่ ผิดคิวครับ ปลาหมอ กินเขียด <laughs> หาไม่ไหวเลย
เฮ้ยโหเป็นปีเขาที่แล้วกูตกหนังใหญ่เนี่ยที่ฝ่ายได้ตั้งหลายตัวตัวใหญ่ใหญ่ผมมองนั้นเลย
ละลาย มาแล้วครับ นี่ นะออฟนะออฟ ขอล่อไปคนละสองสามแต้มแล้วนะออฟ หนดหนดหนดมาถึงได้ หมายมันกัดลูกปลาไง ฮะ มันกัดลูกปลาไง
ป่าช่อง
ไหนเล่ามันกัดลูกปลาอยู่นี่อ๋อเมื่อกี้นี่นี่ทางทางซ้ายมือนู่น ไอ้ป่า
ห้องนี้มีตัวเชื่อดิ
ครับ ขึ้น ไปไหนแล้วเนี่ย กัดแล้วเงียบครับกัดแล้วนิ่งวิ่งย้อนวะเนี่ย หรือจะคายหรือเอาเหยื่อไปกิน ไม่เงียบงี้ล่ะ ติดกิ่งไม้หรือเปล่ามาแล้วเหมือนจะมีไซส์ ฮึบ มาแล้วครับ แต้มนี้ ไซส์ใช้ได้เลยครับ เห็นขึ้นจิบน้ำวนไปวนมาไม่ยอมกัดนะครับ ตียั่วไปยั่วมาครับผมนี่ วนตึบเลยครับ สายสวยครับตัวนี้ โหเบ็ดกินเหมือนระแวงนะครับติดมุมปากมาหน่อยเดียวเองนี่ครับนี่ ติดขอบลวดเลย ก็ นี่ครับ หมายนะครับ สุภาพหมายก็เป็นสระที่เขาจับปลาไปแล้วนะครับ สายสวยครับตัวนี้อ้วน โอเคครับผม เขียดสดครับ เขียดเปื่อยๆ ติดตัวเฉย
อย่าให้มันหักวะ
เฮ้ยเสียชิบหายเฮ้ย
คันไม่ดีไม่ต้องใช้ สายคันมันต้องใช้ดีๆ
เดี๋ยวคามือไม่ดึงตรงๆอ่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวดีดมาทางนี้
เฮ้ยเฮียเฮ้ยคันที่สุดเลยวะ
คันยี่ห้ออะไรเนี่ยนะ
ไพโอเนีย
โอ้พายเนียตีติดกำไม่น่าซื้อ
มันคนละอย่าง
เอาแล้วเฮ้ยโล่งแล้วตรงนั้นนะ
โอ้ย ตัวดีไงก็ สิบห้าตัวพอแล้วนั่น
ทำลำอีกเนาะ
อ่ะมาขาม
ถือเบ็ดต้องได้ป๋า
ไหนมาดูดิ
โอ้ยพูดกัน
เต็มปาก
เฮ้ยกินข้าวเฮ้ยกินข้าวแล้ว
นี่กับปลาหมอตัวใหญ่แกะไปแล้วครับ หมายเดียวแล้วครับนะออฟเห็นกัดลูกปลาชายน้ำครับ กัดลูกปลาชายลิง
วิ่งตดแตกมาเลยอ่ะ
โอ้ยตัวเหมาะเลย โหซื้อเมื่อกี่ปีแล้วเหยื่อตัวเนี้ย เพิ่งได้เพิ่งได้ปลาเลยเนี่ย
แรกเขามา
ฮะ ซื้อเมื่อกี่ปีแล้วเหยื่อตัวนี้เพิ่งได้ปลาไหนมาดูดิ ข้าวกินยังน่ะ
เฮ้ยถ้าให้กายดูอะ ตาลุกเป็นไฟเลยเนี่ย
ไหนนะ
นี่นะครับนิกอเมโดสี่เซน
อือหือ
ตีแล้วกอ ถอดกางเกงรอได้เลย
ฮะ แจ๋ว
ฝ้ายแล้วของของที่หายอะคือให้ถ่ายรูปสินค้าใช่ไหม
ไปที่เดินไปที่
เดินยังไงล่ะที่
เหลี่ฟ้าก็ไม่ใส่กระเป๋า ก็ข้ามไปดิปุ๊บ ปุ๊บ
ปึ๊บยังไงล่ะ
ตามต้องดูว่าชิ้นนี้คืออะไรโอเคโอเคนี่ถ่ายให้
เนาะไปยืนเหยียบอย่างนั้นมาจึ๊บเดียวก็ถึงฝั่งแล้ว
คือถ่ายสินค้าใช่ไหมถ่ายสินค้า
เขาไม่มีไม้เข้า
ข้างหลังเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วโอเครู้เรื่อง โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
ว่าแล้วไง
ทำไม
โอเคโอเค
ไม่อยากเลย
อือหือ ข้ามหน่อยเดียวเอง
เอสนี่แหละ
<laughs> นี่รูนี้นี่ขอนไม้ข้างๆเนี่ย
สามทางก่อน
<laughs> มึงเอาไม้นั่นส่งมาดิจะได้เหยียบข้ามได้กัน
ไหน
ข้ามได้
งานทำไมล่ะ ทำไมต้องถ่ายอ่ะ
อะไรแล้วก็ข้ามไปดิออฟมันข้ามไปได้แล้วนะ
ทำไมมันล่ะ
โอ้โหกลับบ้านดีกว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้พ่อมึงช่วยมันดึงดิ
กูข้ามไม่เป็นไร
โอ้ย
มึงช่วยมันดึงดิเร็วๆ
ไอ้
กลับบ้านดีกว่า
มึงช่วย มึงช่วย
มือวะ
ช่วยมันดึงดิ
โอ้ยโอ้ย ก็กลับยังไงนะขากลับอ่ะ
มันลึกเลยดิที่ว่ากูข้ามมาไม่เป็นไรอะ
มึงอะมึงเหยียบแล้วมันหามันเดาะไว้อะ
ไม่ใช่อะ
เอาไว้
โทษกูเลย บอกกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าไอ้เหี้ยบ้านเราด้วย ไอ้บ้านจะเป็นไอ้บ้านเราด้วย
มาไปไหน
โอ้
โทรศัพท์เปียกมาแล้ว
ไอ้บ้าน เอาขึ้นมา
ย
เย้ยรู้งี้ให้บ้านเราไหวบ้านบ้านบ้านผมครึ่งไง
ลากไปไหนนะนู ลากไปไหน
ไปข้ามครับ
พอข้ามแล้วเอาไว้อย่างนั้นไง
เก็บครับ
เออไม่ให้นาข้ามด้วยคนไง <laughs>
ถือไปมากก็ได้แหม
เออลั่นแต่กลัวไปยงอีตรงที่ว่างไงแหละ แต่ไม่ห่างเราเนื้อแข็ง จับปานเป็นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิแป๊บนึงเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมันพุ่งเข้าตา
ว้า มันพลิกจะเป็นเราค่อยตาย
โอ้
ต้องบอกนี้
ย
นี่โดดทำไมเป้
เออต้องค่อยตาย
ต้องโดดค่อยตายมั้ง
เอาสิ
ไม้ไม่หัก
เอาเมื่อกี้เขาบอกไม่หักมันอย่างนี้แหละ
กูไม่รู้จักไงกูถามบอก
อ้าวทำไมล่ะ
บอก บอกไอ้ป้าป้าไอ้ ไอ้ฟาร์มไอ้นี่อะไรบ่อตานี้อยู่ไหน
เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะครับ กว่าจะได้วันนี้และดูทุลักทุเลจังเลย ก็ สี่แต้มนะครับผม มีสายสวยมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ของน้าออฟแล้วของน้องเป้นะครับ ก็ยังพอมีผลงานมาให้รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินครับ เขียดสด ไม่อดตายครับ เกือบไปวันนี้